เพลงลูกอมเหมือนกันฮะลูกอม
ก็เหมือนกันเลยนะอ่าไปดูนะฮะกับน้องไปนะฮะ
ลูกอมโอ้
เอ็น หนึ่งหนึ่งสี่ กันได้เลยครับ
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้ว่าใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกกันมันกำออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากำกับ
นี่แหละฮะน้องไป เอ็น หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับโอ้โหเล่นเองด้วยร้องเองด้วยนะครับร่วมโหวตได้ฮะ
ค่ะ
เอ็น หนึ่งหนึ่งสี่ ส่งมาที่ สี่หกสี่ เก้าแปดแปดแปด ผ่านแล้วครึ่งทางแล้วนะครับคุณเอครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้ายังมีน้องๆรอคุณผู้ชมอยู่อีกห้าหมายเลขด้วยกันแล้วกลับมาติดตามค่ะสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่เดียวครับ
สยามธุรกิจเริ่มแล้ว ฉลอง สิบแปด ปีสุดยิ่งใหญ่ แจกรถ สิบแปด เดือน สิบแปด คัน สยามธุรกิจแจกทุกเดือน เริ่มมิถุนายนนี้ถึงพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จับรางวัลผู้โชคดีทุกเดือน เพียงซื้อหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นและศูนย์สาขา Neo Life ทั่วประเทศ ตัดคูปองเขียนชื่อที่อยู่ ส่งมาที่ตู้ปอนอหนึ่งหนึ่งแปด ปนสบางซื่อ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ หรือส่งคูปองร่วมลุ้นรางวัล ได้ที่กล่องรับชิ้นส่วน ศูนย์สาขา Neo Life ทุกสาขา ศูนย์ข่าวภูมิภาคหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ หรือใส่กล่องรับชิ้นส่วนในงานจับรางวัล พร้อมลุ้นรับรางวัลทันที ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ สนใจสอบถาม call center ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 สยามธุรกิจ ยี่สิบห้า บาท มีสิทธิ์ขับเก๋งฟรี ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ และสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม นีโอทีวีสยามธุรกิจ อ่านสยามธุรกิจเพื่อชีวิตที่ก้าวหน้า
โอกาสเป็นของคุณกับการผลักดันสู่การเป็นดารา นักร้อง พิธีกร ผู้ประกาศข่าว และยังได้รับโอกาสผลักดันให้ก้าวสู่ตำแหน่งทางธุรกิจจนถึงประธานฝ่ายการตลาดของบริษัท Neo Life ในโครงการ นีโอสตาร์ Project หนึ่ง มีความสามารถอะไรใส่ให้เต็มที่เพราะเวทีนี้เป็นของคุณ เปิดเวทีเฉพาะสมาชิก Neo Life ที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี สมัครด้วยตัวเองที่งานมอบเข็มเกียรติยศของบริษัท Neo Life เมืองทองธานี ครั้งที่ หนึ่ง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ครั้งที่ สอง ยี่สิบเก้า สิงหาคม และครั้งที่ สาม ยี่สิบหก กันยายน ผู้ชนะเลิศรับรางวัลมูลค่ารวมกว่าล้านบาท รถยนต์ Mazda สอง และเงินรางวัล สามแสน บาท รางวัลอื่นๆ มูลค่ารวมอีกกว่าล้านบาท พร้อมโอกาสในการเป็น brand ambassador ติดตามให้กำลังใจได้ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม นีโอทีวีสยามธุรกิจ และ ดับเบิลยู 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 ดอท นีโอทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ร่วมโหวตได้โดยพิมพ์ N แล้วตามด้วยหมายเลขส่งมาที่ สี่หกสี่ เก้าแปดแปดแปด โอกาสแบบนี้ปล่อยให้หลุดมือได้ไง สนับสนุนโดย
Coffee สนับสนุนโดยธุรกิจกาแฟเพื่อสุขภาพ New Life Coffee
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
กลับเข้าสู่เวที Neo Star Project One กันอีกครั้งหนึงแล้วนะครับเวทีที่พร้อมที่จะสนับสนุนให้กับน้องๆแสดงความสามารถพิเศษได้อย่างเต็มที่เพียงแค่คุณมีบุคลิกดี ความสามารถดีและกล้าแสดงออก สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี กับการติดตามผ่าน สาม ช่องทางหลักๆนะครับ ทั้งทีวีผ่านดาวเทียม แล้วก็แอปพลิเคชัน Neo ที วี สยามธุรกิจ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท นีโอทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ครับ
ค่ะ และในช่วงนี้นะคะก็มีน้องๆอีก ห้า คนนะคะมารอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เราไปเริ่มกันที่ชายหนุ่มคนแรกกันเลยดีกว่านะคะ น้องซัน พงศธรโพงามอายุ สิบแปด ปีค่ะ หมายเลข เอ็น หนึ่งหนึ่งหก ค่ะ สวัสดีค่ะน้องซัน
สวัสดีครับน้องซันคร
สวัสดีคัรับ
บ
อืม
เอาละฮะน้องซันก็เป็นอีกหนึ่งเยาวชนที่มากความสามารถ
ครับผม
ใช่
หลายด้านเหลือเกินนะฮะทำอะไรอยู่บ้างฮะ
เอ่อที่ทำอยู่ปกตินะฮะก็จะมีทั้งจัดรายการวิทยุครับ
ปกติ ครับ อืม
เอ่อการ เอ่อเต้นร้องเพลงฮะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเอ่อการจัดการประกวดอะไรเงี้ยก็บางทีก็ได้เข้าไปช่วยงานครับผม
อืม โอ้โหคือมาแนวนี้เลยนะ
โอ้
<laughs> ครับผม
ฮะด้านวงการบันเทิงเลยนะครับผมแล้วคิดยังไงกับโครงการ
ครับ
นีโอสตาร์ Project วัน ฮะ
เอ่อก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่เอ่อสามารถที่จะให้เด็กนะฮะได้มี
ครับ
ที่มีความสามารถเนี่ยครับมาแสดงความสามารถนะฮะแล้วก็เอ่อให้ เอ่อเปิดเผยตัวตนของตัวเองออกมา เพื่อที่จะมาเห็นในสิ่งที่ใหญ่กว่าหรือสิ่งที่เออมันน่าจะเอามาแสดงโชว์นะอะไรอย่างเงี้ยครับได้ใช้
อืม
อืมค่ะ
อืม
เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้มองเรื่องของการทำธุรกิจกันบ้างกับ Neo Life International จำกัดเนี่ยนะคะ
ครับผม
มองว่าธุรกิจของ Neo Life เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีความมั่นคง แล้วก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในงานด้านนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ต้องก่อนอื่นต้องขอบอกกันเลยนะครับว่าเอ่อใน ธุรกิจของ Neo Life เนี่ยครับ มีข้อดีนะฮะในเรื่องของแผนธุรกิจนะครับที่เป็นแผนที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะผลักดันให้กับอ่าทุกผู้ทุกวัย แม้แต่ผู้ที่ไม่มีความรู้เลย หรือว่าจะมีก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ครับเพราะงั้นอ่าการที่จะเข้ามาทำธุรกิจกับ
ค่ะ อืม
Neo Life เนี่ยครับแน่นอนว่าสามารถที่จะทำให้ทุกทุกทุกคนนะฮะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับผม
อ่า
นะครับน้องซันนะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องของการแสดงของเราบ้างวันนี้เตรียมอะไรมาฮะ
ค่ะ
อ่าวันนี้เตรียมเป็นเกี่ยวกับการจัดรายการวิทยุครับ แล้วก็มีการร้องเพลงแทรกเข้าไปด้วยครับผม
โอ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะครับติดตามได้กับน้องซัน
้
เอ็น หนึ่งหนึ่งหก กันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Neo Variety นะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ ดีเจสันนะฮะ พงศธรโพงามครับ เอ็น หนึ่งหนึ่งหก ครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง Neo Radio นะฮะคลื่นเพื่อชีวิตใหม่ของคุณครับผม เอานี้นะครับในช่วงที่หนึ่งนะครับ Neo Update นะฮะเรามีการประชาสัมพันธ์ข่าวนะครับของการประกวดเอ่อ Neo Star Project หนึ่ง นะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะเข้าไปสู่เอ่อรอบที่สองแล้วนะครับ ซึ่งเอ่อพี่ๆน้องๆคนใดนะครับที่อยากเข้าร่วมการประกวดนะครับ สามารถเข้าร่วมการประกวดได้นะฮะในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับณอารีนาเมืองทองธานีนะครับอ่าส่วนช่วงที่สองของรายการเรานะครับก็คือช่วงเอ่อ Neo Request นะฮะวันนี้มีการ Request จากทางบ้านนะครับว่าอยากที่จะฟังเพลงนะฮะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะครับของเชส n โดนะฮะแล้วมีโน้ตด้านหลังมาเล็กๆด้วยนะครับว่าอยากให้ดีเจร้องให้ฟังนะครับวันนี้จัดให้เลยนะฮะกับช่วงท้ายของรายการเรานะฮะก่อนจะลากันไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนรายการทุกท่านนะครับที่ร่วมชมนะฮะตั้งแต่ต้นรายการยันท้ายรายการเลยนะฮะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะครับเราก็ต้องขอลาไปด้วย เพลงกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะครับ ในเวอร์ชันพิเศษนะครับของดีเจซันครับผม ทำไมสายตาเย็นชา เวลาที่เราเจอกัน ทำไมต้องทำอะไรอย่างนั้น ไม่เข้าใจ
โอ้โหน้องซันนะฮะเอ็น
โอ้โห
หนึ่งหนึ่งหก นี่เขาเรียกว่ามืออาชีพนะฮะคุณเอนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออนะฮะก็
เพราะฉะนั้นก็ต้องเชียร์น้องกันให้มากๆนะคะ
ครับด้วยการพิมพ์ เอ็น หนึ่งหนึ่งหก นะครับ ส่งมาที่ สี่หกสี่เก้าแปดแปดแปด ได้เลยนะครับ
ค่ะ มาที่สาวชุดแดงกันบ้างดีกว่านะคะน้องมิวสิกค่ะ
ครับผม
ประนัดดาคำนนท์อายุ สิบหก ปี เอ็น หนึ่งหนึ่งเจ็ด ค่ะ
สวัสดีครับน้องมิวสิกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ก็ส่วนมากจะรับงานลีดของโรงเรียนนะคะ
โอ
อืมเป็นเชียร์ลีดเดอร์
้
ค่ะ
โอ้โห เก่งมากๆเลยนะฮะ
แล้วเขาร่วมโครงการ To be Number One ด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะ
อืม